สวัสดีตอนเช้าครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 24 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับเกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดู เกี่ยวกับต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่เกลือไป ผ่านมา 11 เดือนนะครับ จะครบ 1 ปีแล้วนะครับ ก็จะ ใกล้ ได้ใส่เกลือรอบที่ 2 แล้วนะครับ ต้นมะพร้าวตอนนี้อายุได้ 2 ปีแล้วนะครับ เราก็ใส่มาตั้งแต่ปีแรกนะครับ บางท่านก็ เพื่อนๆสมาชิกก็โทรมาสอบถามว่าใส่แล้วไม่ตายเหรอ อย่าพาทำมั่วว่างั้นนะครับ วันนี้ภานุก็พามาดูนะครับ ว่ามะพร้าวที่ ไร่นำโชคอุดรธานีของเรา ใส่เกลือตั้งแต่ปีแรก ไม่ตายนะครับ ไม่ตายเห็นไหมครับ ยังสวยทุกต้นนะครับ แล้วก็ใบเขียวนะครับ อันนี้ปลูกแบบ ยกร่องน้ำนะครับ อยู่บนร่องน้ำ ผ่านมาปีหนึ่งนะครับ เข้าปีที่2นะครับ มะพร้าวเราก็ เริ่มโตแล้วนะครับ ใบเขียวนะครับ การใส่เกลือก็จะใส่ตาม โคนต้นนะครับ ที่เราใส่ ตาม ก้านนะครับ ผ่านมา 11 เดือนนะครับ ใกล้จะครบ 1 ปีแล้วนะครับ ทางมะพร้าวที่อยู่ข้างล่างเราก็ไม่ตัดออกนะครับ เราจะไม่ ตัด เขานะครับ เพราะว่า ถ้าเราไปดึงเขาออกเขาก็จะมีการ เหนี่ยวรั้งนะครับ รั้งต้นอาจจะไม่โตนะครับ อันนี้ขึ้นโคน เริ่มโตแล้วนะครับ ปีหน้าก็คงจะ ออกดอก ติดผลนะครับ ช่วงนี้ก็อ้าว เริ่มเห็น ทลายมะพร้าวแล้วนะครับ น่าจะออกผลในปีนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เริ่มมีทลายขึ้นมาแล้วนะครับ เริ่มโผล่แล้วนะครับ ต้นนี้ก็คงจะออกผลนะครับ ปีที่2นะครับ นี่เป็นปีที่2เริ่ม จะแทงทลายเข้าขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะใส่เกลือนี่ให้ขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้โหนะครับ เห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจนะครับ ไม่ตายนะครับมะพร้าวเราไม่ตายนะครับ หลังจากที่ใส่เกลือมานะครับ บางท่านก็ดราม่ามานะครับ ว่าภานุทำมั่วนะครับ ไม่ได้มั่วนะครับ ก็ทำ ตามความเข้าใจตัวเองนะครับ เกษตรไม่มีสูตรตายตัวนะครับ โอ้เริ่มจะติดดอกแล้ว ต้นนี้ก็มีแล้วนะครับ วันนี้ก็พาดู ว้าว อีกหนึ่งต้นนะครับ เริ่มจะติดผลแล้วนะครับ เริ่มแทงทลายเข้ามา ประมาณ3กาบแล้วนะครับ นี่ก็พามาดูต้นมะพร้าว ที่ใส่เกลือไป ผ่านมา 11 เดือนนะครับ ลำต้นสวยนะครับ ปลูกบนร่องน้ำนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โควิดรอบที่2ก็มาแล้วนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ กินร้อนช้อนกลางนะครับ อย่าลืมสวมแมส ล้างมือทุกครั้งนะครับ เมื่อวานอุดรธานีของเราก็มีข่าว เกี่ยวกับผู้ติด เชื้อโควิดเข้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นทางรอดเราก็ ต้องหาอาหารไว้นะครับ ต้องเตรียมอาหาร เพื่อความปลอดภัยนะครับ และสุขภาพที่ดีของเรานะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ